อย่าไปทำร้ายสถาบันครอบครัวของคนอื่น หรือว่าถ้าเราเพิ่งรู้ว่าเออมันแอบเมียมาคุยกับหนูมันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องปล่อย เราคู่ควรกับผู้ชายที่เขาโสดแล้วก็พร้อมที่จะมีเราเท่านั้น ถ้าหล่อนไปคุยกับผู้ชายที่มีเมียแล้ว หล่อนรู้ว่าเขามีเมียแล้วแล้วหล่อนก็ยังไปคุยอยู่ หล่อนคิดว่าเขาคิดกับหล่อนยังไงอะผู้หญิงคนนี้แม่งรู้ว่ากูมีเมียแล้วยังจะคุยด้วย เขาดูถูกคุณนะ เขาไม่ได้มองคุณเป็นผู้หญิงที่ดีหรอก ถูกไหม ผู้หญิงดีๆแบบไหนจะคุยกับผู้ชายที่มีเมียแล้ว ขนาดรู้ว่าเขามีเมียเป็นตัวเป็นตนแล้วยังมาคุยกับ ผัวเขา คุณคิดว่าผู้ชายที่คุยกับคุณเขาเขายกคุณขึ้นหิ้งเขาเห็นคุณมีค่าเหรอ เขาเห็นคุณแค่ค่าเวลาเท่านั้นแหละ เขาเห็นคุณแค่เป็นเครื่องบำบัดความใคร่เท่านั้นแหละ เขาไม่ได้ยกย่องยกยอคุณอะไรขนาดนั้นหรอก เราเองอ่ะที่ทำให้ตัวเองเสื่อมค่าลง เราเองทำตัวเอง